เคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรทำให้เราเล่น TikTok แล้วมันออกมาไม่ได้ รู้สึกว่าแบบเราเข้าไปในโลกของ TikTok แล้วเราก็สนุกเพลิดเพลิน รู้ตัวอีกทีก็อาจจะผ่านไปแล้วประมาณสัก 20 นาทีครับ วันนี้ครับผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก realsmart Academy จะมาแกะเบื้องหลัง จิตวิทยานะครับที่ทำให้เราเสพติด TikTok รวมไปถึงโซเชียลมีเดียอื่นๆ และ Netflix และ YouTube ที่คุณเข้าไปแล้วคุณก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วรู้ตัวอีกทีนึงก็คือเหมือน เฮ้ย เวลามันหายไป1ชั่วโมงมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเรามาดูกันว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเกิดจากสาร2ตัวในสมองของเรานะครับสารตัวแรกเนี่ยชื่อว่าโดพามีนสารตัวที่2เนี่ยชื่อว่าออกซิโตซินเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดครับว่าสาร2ตัวนี้มันทำให้เรามีความสุข อยากใช้งานต่อ แต่เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าในเชิงของจิตวิทยาปุ๊บเนี่ยเวลาเราเล่นโซเชียลมีเดียนะสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับเราเล่นโซเชียลมีเดียเราถ่ายมือถือ AI เนี่ยมันจะนำส่งสิ่งที่เราชอบที่ผมมักจะเล่นมุกบ่อยๆว่าเวลาเราดูเนี่ยเราจะได้ดูที่ชอบที่ชอบเวลาเราไปเราจะได้ไปที่ชอบที่ชอบอันนี้คือคอนเซปต์มันก็เลยนำส่งสิ่งที่คุณแต่ละคนสนใจไม่เหมือนกัน แล้วเวลาเราได้เจออะไรที่มันใหม่ๆมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนบนโลกโซเชียลได้เจออะไรที่มันตื่นเต้นถูกใจทุกครั้งที่มันถูกใจนะสารในสมองที่ชื่อว่าโดพามีนเนี่ยมันจะหลั่งขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเรามีความสุขโดยที่เราไม่รู้ตัวครับดังนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเวลาเราเล่น TikTok แล้วเราเล่นนานๆขึ้นเพราะยิ่งเล่น TikTok ก็จะยิ่งมีความสุขยิ่งมีความสุขก็จะยิ่งเล่น TikTok นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในการเสพติดโซเชียลเอาแบบแง่ดีก่อนนะไม่นับแง่ไม่ดีไม่นับแบบเสพดราม่านะ แล้วเวลาเราเสพโซเชียลเนี่ยนอกจากเราดูอย่างเดียวแล้วครับเวลามันมี engagement นะเข้าไปไลค์เม้นแชร์เนี่ยที่บอกว่าเรื่องชาวบ้านคืองานของเราเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีตัวตนนะครับมีความสำคัญสมองก็จะไปหลั่งไอออกซิโตซินออกมาอีก ทีนี้เรามาดูก่อนว่าไอสาร2ตัวนี้มันคืออะไรครับมันเกี่ยวข้องอะไรกับเราบ้างสารตัวแรกที่เราพูดถึงก็คือโดพามีนนะครับโดพามีนเนี่ยจะหลั่งออกจากสมองส่วนหน้านะครับส่วนหน้าเราเรียกว่าไฮโปทาลามัสนะ ซึ่งไอสมองส่วนหน้าเนี่ยครับเมื่อโดพามีนมันหลั่งออกมาเนี่ย จะส่งผล ต่ออารมณ์ครับเขาเรียกฮอร์โมนนี้ว่าฮอร์โมนแห่งความรักแม่ ฟังดูแล้วก็ปลื้มปิตินะฮอร์โมนนี้ปกติจะหลั่งตอนที่เรามีความพึงพอใจยินดีมีความรักมีความรู้สึกดีๆเวลาได้อะไรมามากขึ้น ทีนี้การหลั่งของฮอร์โมนโดพามีนเนี่ยจะมากหรือน้อยเนี่ยมันขึ้นกับสิ่งที่เข้ามากระตุ้นเรา เช่น นั่งอยู่แล้วก็มีตึ้งนึงมีข้อความแจ้งเตือนว่ามีคนมากดไลค์10 คนเอ้ยต้องดูหน่อยนะแสดงความคิดเห็นมีคนแชร์ มันเหมือนเราได้รางวัลเหมือนเจ้าของโพสต์ได้รางวัลน่ะโพสต์ไปแล้วแบบคนมาให้รางวัลเราด้วยการกดไลค์คอมเมนต์หรือว่าแชร์และเราก็จะเกิดความพึงพอใจนะครับเมื่อเราพึงพอใจมันจะเริ่มเป็นลูปนะเราก็อยากทำสิ่งนั้นมากขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยเกิดการเสพติดในสมองนะครับเรียกว่าเสพติด สารโดพามีนในสมองซึ่งมีการวิจัยจริงจังเลยนะครับที่มหาวิทยาลัยชิคาโกเนี่ยเขาทดสอบเลยเอาคนไปศึกษาว่าโดพามีนมีผลต่อการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กไหมสรุปออกมาว่าโดพามีนทำให้เราเสพติดโซเชียล ถึงขั้นไม่อาจปฏิเสธความต้องการของตัวเองได้ พูดง่ายๆว่าหนักกว่าการเสพติดเหล้า และบุหรี่โอ้โหจริงจัง เมื่อไม่ได้รับการตอบสนองอย่างที่คาดหวังไว้ จะเกิดความหงุดหงิดไม่พอใจอารมณ์ประมาณนี้ไม่รู้คุณเคยรู้จักคนแบบนี้หรือเปล่านะโพสต์รูปลงไปใน IG รอดู เฮ้ย2 ชั่วโมงไม่มีคนมาไลค์เลย อย่ากันนั้นเลยมันเสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ลบ ใน IG เราจะต้องมีรูปที่มีคนไลค์อย่างน้อยต้อง200 คนขึ้นไปมันเป็นโรคเสพติดชนิดหนึ่งซึ่งไม่ใช่ความผิดมันเกิดจากการทำงานของโดพามีนในสมองมาดูสารอีกตัวหนึ่งครับสารอีกตัวหนึ่งชื่อว่าออกซิโทซินนะครับออกซิโทซิน อันนี้ ตัวนี้หลั่งจากต่อมใต้สมองครับเรียกว่าฮอร์โมนแห่งความรักเช่นกันมี2ตัวนะซึ่งออกซิโทซินเนี่ยจะหลั่งออกมาทำให้เราเกิดความรักความผูกพันนะครับปกติแล้วเนี่ยฮอร์โมนนี้จะหลั่งเมื่อเวลาเราได้โอบกอดใครสักคนหนึ่งนะครับด้วยความรักโอบกอดลูกภรรยาแฟนจูบนะครับซึ่งสมองเราเนี่ยนะครับจะหลั่งฮอร์โมนออกซิโทซินเนี่ยนะครับ สูงกว่าปกติ 13% เพียงแค่คุณเข้าไปท่องในโลกโซเชียล10 นาที ซึ่งเทียบได้ ระดับไหนเหรอคือปกติเรารักกันเรากอดจูบกันเนี่ยตีซะ 100% ถ้าคุณไปเล่นโซเชียล10 นาทีเนี่ยฮอร์โมนจะพุ่งขึ้นมาปึ๊บ 13% เขาบอกว่าเทียบได้เท่ากับระดับเดียวกันกับนะครับฮอร์โมนของบ่าวสาวที่กำลังเข้าพิธีแต่งงานโอ้โหแม่เจ้า มีหน้าแหละมันสุขแบบ โอ้โห เปรมปรีนะครับนอกจากนี้ยังพบด้วยว่าเวลาเรามีปฏิสัมพันธ์ กับคนอื่นในโลกโซเชียลนะครับปฏิสัมพันธ์ในเชิงบวกนะไม่เอาแบบไปด่าเขานะในเชิงบวกสมองจะหลั่งออกซิโทซินมากขึ้นไปอีกซึ่งทำให้ความเครียดในสมองเนี่ยลดลงนะครับความกังวลลดลง อีกทั้งยังเกิดความรู้สึกรักความไว้วางใจและก็เห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้นด้วย แม้ว่าจะไม่ได้พูดคุยสื่อสารกันแบบเห็นหน้าหรือสัมผัสตัวกันก็ตามเคยไหมแบบเพื่อนบางคนนึงโพสต์อะไรบางอย่างแบบเศร้าๆอย่างเงี้ยเราจะแบบเฮ้ย เป็นไรเปล่าเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจส่งพลังให้นะ love love นะจุ๊บจุ๊บนะรักกันมากก็โทรไปหาเกิดอะไรขึ้นมันเกิดจากฮอร์โมนออกซิโตซินเราเนี่ยหลั่งออกมาแล้วเรารู้สึกผูกพันกับคนคนนี้แม้ว่าชีวิตจริงๆอาจจะแทบไม่ได้เจอหน้ากันเลย2ปี ทีนี้เขาก็แกะกันต่อครับว่าเอ๊ะแล้วพฤติกรรมเราบนโลกโซเชียลเนี่ยทำไมเราชอบโพสต์ทำไมเราชอบแชร์ทำไมเราชอบเม้นต์มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาบอกว่า คนชอบโพสต์ก่อนนะครับคนชอบโพสต์คือคนที่ชอบเล่าพูดถึงเรื่องของตัวเองนะครับประมาณ 30-40% ครับของคนที่ชอบโพสต์เนี่ยจะเป็นคนกลุ่มเดียวกันกับคนที่ชอบแสดงความคิดเห็นในบทสนทนาคือโพสต์แล้วก็ชอบแบบ เหมือนกับอยากให้คนรับรู้รับฟังตัวเราอันนี้เป็นสถิตินะแต่สำหรับโลกโซเชียลเนี่ยจะหนักกว่านั้นนะครับเขาบอกว่าสถิติเนี่ยคนที่ชอบโพสต์แสดงความคิดเห็นเนี่ยในโลกออนไลน์นะครับจะสูงกว่าปกติเนี่ยถึง 80% คือเพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้นครับเพราะในชีวิตจริงเนี่ยเวลาเราเจอหน้ากันเราอยากคุยกันเนี่ยมันยังมี การอ่านสีหน้าท่าทางอวัจนะการสื่อสารแบบไม่ได้พูดถึงมันต้องรอจังหวะแทรกจังหวะอะไรเงี้ยในโลกโซเชียลไม่ต้องรอเลยฮะ เราอยากจะโพสต์เราโพสต์เราอยากจะเม้นเราเม้น เรียกว่าเราไม่ต้องเรียนรู้มารยาทการสื่อสารในสังคมในพื้นที่ของโต๊ะสาธารณะคือปกติเวลาเราคุยกับเพื่อนใช่ไหมรอเพื่อนพูดจบถ้าทักษะเราไม่ได้ดีมากเราก็แค่รอฟังเขาพูดจบแล้วเราก็พูดแทรกโดยที่ไม่ได้สนใจเขาพูดอะไรเลย แต่โลกโซเชียลเนี่ยบางครั้ง อย่าว่าแต่พูดจบเลยเราไม่ได้ฟังอะไรเลยที่เขาพิมพ์นะครับมันจะเกิด moment ที่ว่าพิมพ์ชนกันเขาพิมพ์เราพิมพ์ ซึ่ง อันนี้เป็นจิตวิทยานะเขาบอกว่ามันทำให้คนที่เล่นโซเชียลเนี่ยไม่ได้สังเกตว่าคนอื่นๆเขารู้สึกหรือเขาพูดอย่างไรเพราะบางคนไม่ได้แสดงออกเราก็เหมารวมว่าเขาไม่มีความรู้สึกที่สำคัญกว่านั้นครับในโลกโซเชียลเรียกว่า dark side แล้วกันนะคือเราเนี่ยจะพยายามแสดงตัวตนแต่ด้านดี รูปโปรไฟล์แสดงภาพลักษณ์ดีๆเรื่องไม่ดีเนี่ยเราก็จะเก็บไว้อันนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะมี dark side มีดราม่ามีบ่นอะไรกันบ้างแต่ผมบอกสำหรับน้องๆไว้อย่างหนึ่งนะครับให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่า โลกโซเชียลไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัวนะจ๊ะ ถ้าคุณเปิดโปรไฟล์ให้เป็นสาธารณะเพราะว่าใครๆก็เห็นได้อันนี้ต้องรู้ก่อนนะไม่งั้นจะบอกว่ามันพื้นที่ Facebook ของฉันฉันจะพูดอะไรก็ได้ใช่ครับแต่ใครๆก็เห็นแล้วให้น้องๆทุกคนระมัดระวังสิ่งที่เขาเรียกว่า Digital Footprint คือสิ่งที่คุณทำในวันนี้ น้องบางคนเคยว่าบริษัทแบบนู้นนะครับผ่านไป3ปีสมัครงานสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่ได้งานสักทีหนึ่ง HR เขาไปเจอที่คุณเคยว่าบริษัทนู้นบริษัทนี้ไว้เขาก็กลัว ว่าเดี๋ยวมารับงานคุณมาแล้วคุณจะมีมารยาทแบบนั้นในสังคมของเรา ระมัดระวังกันไว้นิดนึงนะสำหรับคนที่ชอบโพสต์ มาดูอีกข้างหนึ่งครับสำหรับคนที่ชอบแชร์เขาบอกทำไมคนชอบแชร์เขาบอกว่า คนที่แชร์เนี่ยมักจะชอบแสดงตัวตนนะครับ โดยการแชร์เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าตัวของเราเนี่ยต้องการจะบอกให้เพื่อนรู้บอกให้โลกรู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนนะครับ จากการสำรวจพบว่า 68% ของคนที่ชอบแชร์ข้อความหรือว่าข่าวสารเนี่ยเพราะว่าต้องการให้คนอื่นรู้ว่าเราคิดอย่างไร เราเป็นคนอย่างไร เรากำลังสนใจเรื่องไหน และเหตุผลที่สำคัญที่สุดคือ 78% ของคนที่เลือกแชร์โพสต์ เพราะเขาต้องการติดต่อกับผู้คนในโลกโซเชียล คือไม่ได้แชร์เก็บไว้อ่าน แต่ต้องการจะติดต่อให้คนอื่นรู้ว่าฉันรู้ คิดกลับกันนะ ถ้าเพื่อนของคุณชอบแชร์แต่เรื่องแย่ๆ คุณก็จะรู้ว่าสงสัยโลกของเพื่อนคุณนั้นน่ะคงมีแต่เรื่องแย่ๆ แต่ถ้าเพื่อนคนหนึ่งชอบแชร์แต่เรื่องบิตคอยน์คุณก็จะสงสัยว่าสงสัยเขากำลังสนใจแต่เรื่องบิตคอยน์ดังนั้นการแชร์มันใช้เวลาแค่คลิกเดียวนะ แต่มันบ่งบอกอุปนิสัยหรือความสนใจของคุณในเสี้ยววินาทีละ แชร์อะไรขอให้คิดก่อนที่จะคลิกสักนิดหนึ่ง และทำไมเราชอบกดไลค์ Research บอกต่อครับว่าจากการสำรวจอันนี้คนใช้ Facebook นะ 2,000 กว่าล้านรายบอกว่ามีคนกดไลค์มากกว่า 1.13 ล้านล้านครั้ง โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ ซึ่งเหตุที่ทำให้เรากดไลค์โพสต์ของคนอื่นนั้นน่ะ เพราะเราอยากจะให้คุณค่ากับคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับโลกโซเชียล คือ เรียกว่าอะไร ให้การตอบแทนลักษณะของหัวใจ love like นะครับ เมื่อเราไปกดไลค์คนอื่น เราคาดหวังอะไรครับ มีบางคนแล้วกันนะ จะไม่ทุกคนนะ คาดหวังว่าเขาก็จะกลับมากดไลค์ให้กับเรา แล้วมันก็จะกลับมาที่โพสต์ของเราเหมือนเดิมว่าเราโพสต์แล้วเราก็เลยคาดหวังไลค์ ดังนั้นเราอยากได้อะไรเราก็เลยต้องไปไลค์ให้คนอื่น แม้ว่าเรื่องนั้นเราอาจจะไม่ได้สนใจอย่างแท้จริง ทีนี้มาดูสุดท้ายครับ แล้วคนที่ชอบคอมเมนต์ล่ะ เขาบอกว่าคนที่ชอบคอมเมนต์คือเอาทุกข้อมารวมกันเลยครับ เอาคนที่ชอบโพสต์ เอาคนที่ชอบแชร์ เอาคนที่ชอบไลค์มารวมกัน เมื่อเรามีกลุ่มโซเชียลของเราเอง คือเราต้องการแสดงความคิดเห็นนะครับ ทำให้เกิดความสบายใจ ที่เราจะสามารถแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคม บางทีเราก็เพื่อนโพสต์เรื่องดราม่านี้เราก็ขอไปแบบเอี่ยวนิดนึงนะ โดยที่เราไม่ต้องแสดงตัวตนเหมือนอย่างในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ ความรู้สึกของการแสดงความคิดเห็นเนี่ยจึงมีมากขึ้น ความรู้สึกอยากที่จะแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลเนี่ยมันจะมีมากขึ้น เพราะอะไรครับ มันใช้ความพยายามน้อยมาก ลองดูนะว่าถ้าเป็นเรื่องจริงๆนะ มีการพูดเรื่องนี้ คุณอยากจะแสดงความคิดเห็น แต่คุณไม่ได้สนิทกับวงนี้ คุณต้องเดินเข้าไป เอ๊ะ อะไรเหรอ ขอเอี่ยวด้วย อะไรนะ เราว่านะ พอเราว่าปุ๊บวงแตกแล้วเขาไม่สนใจคุณ แต่ถ้าโลกโซเชียลเขาคุยกันอยู่ คุณเข้าไปปุ๊บนะมาเลยคีย์บอร์ดแม่มือล้วนๆ ปากไม่ต้อง ไม่มีใครเห็นสีหน้า ไม่มีใครรู้กระทั่งว่าคุณรู้จริงหรือเปล่า เขาคุยกันอยู่ดีๆคุณไปถึงแล้วคุณก็บอกเลยว่านี่ ที่โพสต์กันอยู่ไม่ใช่เรื่องจริง มีความลับบางอย่างที่แอบรู้มาแต่คันปากบอกไม่ได้จริงๆคุณไม่รู้แต่มันจะกลายเป็นแบบฮะเฮ้ยหลังไมค์มาเต็มเลยรู้อะไรล่ะรู้อะไรไม่บอกนะครับแล้วมันทำยังไงครับมันก็ทำให้ฮอร์โมนหลั่งไงเพราะคุณกลับกลายมาเป็นที่สนใจของคนรอบตัวในโลกโซเชียล ทีนี้กลับมาดูที่ TikTok ครับแล้วมันเกิดอย่างนี้ TikTok ขึ้นได้ยังไงนะครับต้องบอกกันว่า TikTok ตอนนี้รู้แล้วนะว่าคนไทยเนี่ยนิยมโหลดเป็นอันดับหนึ่งนะครับคนไทยเล่น TikTok ตอนนี้ประมาณ 79.6% และแซง IG นะจ๊ะสถิตินี้เคยเล่าไปแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้คนชอบ TikTok เล่น TikTok กับ LINE เนี่ยเท่ากันแล้ว ทีนี้อะไรทำให้เราเข้ามาเสพติดใน TikTok ครับคือ TikTok เนี่ยหัวใจหลักของมันคือ short video วิดีโอมันสั้นมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราเข้ามาเล่น TikTok ปุ๊บเนี่ยมันใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีเราก็จะรู้สึกมีความสุขจากสิ่งที่เราเสพ TikTok เนี่ยเคยพูดว่า TikTok เป็นแพลตฟอร์มของคน อารมณ์ดีหรือว่ามองโลกในแง่ดีมันมีดนตรีเนาะส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่เป็นเรื่องเศร้า มันจะเป็นเรื่องตลกเรื่อง entertainment ซึ่งช่วงแรกๆตอนที่คุณเข้ามาเล่น TikTok เนี่ยคุณยังไม่ค่อยมีความสุขหรอกครับเพราะว่า AI ของ TikTok มันกำลังแกะอยู่ว่าคุณเนี่ยกำลังสนใจเรื่องอะไรแล้วมันค่อยๆเซิร์ฟเรื่องที่คุณสนใจไปเรื่อยๆถ้าเจอเซิร์ฟเรื่องที่คุณสนใจปุ๊บคุณสนใจคุณมีความสุขโดพามีนหลั่งปุ๊บออกซิโตซินหลั่ง TikTok รู้ได้ยังไงครับว่าคุณมีความสุข คุณหยุดดูจนจบไง คุณกดไลค์ไง คุณกดติดตามไงคุณกด follow ใช่ไหม TikTok รู้แล้วว่าอ๋อคุณกำลังสอนอัลกอริทึมมันว่าคุณสนใจเรื่องอะไรและระหว่างที่คุณสอนเนี่ยฮอร์โมนมันก็หลั่งพอฮอร์โมนมันหลั่งคุณก็จะเริ่มกลับมาเสพ TikTok ก็เอาเรื่องใหม่ๆที่มันตรงกับที่ฮอร์โมนคุณหลั่งเข้ามา มันก็เลยทำให้โลกของ TikTok คุณเจอแต่เรื่องที่คุณสนใจ เรื่องที่คุณไม่ใส่ใจไม่สนใจมันเลยหายไปมันเหมือนหนังสือเล่มโปรดนะครับแต่อันนี้มันกลายไปเป็นคลิปวิดีโอระยะสั้นซึ่งง่ายกว่าหนังสืออีกเพราะคุณไม่ต้องอ่าน เปิดผ่านๆไปนะครับและที่สำคัญหนักกว่า Facebook เพราะอะไรฮะ Facebook ยังมีเรื่องราวของเพื่อนเรา เขาอาจจะโพสต์เรื่องที่เราไม่ชอบ แต่เป็นเพื่อนเราเราจะเห็น แต่ใน TikTok มันไม่ได้เน้นที่ความสัมพันธ์ครับ TikTok มันเน้นที่คอนเทนต์ล้วนๆดังนั้นแม้ว่าเราจะเป็นเพื่อนกัน คุณโพสต์อะไรใน Facebook ผมไม่ได้อยากอ่านเลยนะแต่ถ้าคุณโพสต์ใน TikTok เป็นเรื่องเดียวกันผมก็ยังไม่เห็นอยู่ดีแต่ถ้าคุณพิมพ์ใน Facebook มันจะเลื่อนขึ้นมาให้เห็นบ้างเป็นระยะระยะดังนั้น TikTok มันเลยเป็นแพลตฟอร์มในเชิงจิตวิทยาเหมือนกันให้รางวัลกับสมองของเรานะครับสมองเราได้ดูคลิปที่มีความสุขโดพามีนหลั่งออกซิโตซินหลั่ง TikTok เรียนรู้ TikTok ก็นำส่งกลับมาเรื่อยๆ ทีนี้มันจะไปถึงขั้นสุดครับขั้นสุดคือเมื่อ AI ของ TikTok นะมันเรียนรู้คุณแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะ สมองคุณจะมีเรียกว่าอะไรโดพามีนหลั่ง ตั้งแต่คุณเริ่มกดแอปยังไม่ได้ดูเลยนะครับเพราะว่าสมองคุณมันเกิดความคาดหวังแล้วว่านี่คือที่ที่ฉันมีความสุขกดปุ๊บสมองฮอร์โมนหลั่งเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีหนึ่งนะครับของนักจิตวิทยาที่ชื่อว่า Pavlov Feedback Loop ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันคือเหมือนกับสั่นกระดิ่งแล้วให้อาหารสุนัขสั่นกระดิ่งให้อาหารสุนัข สุดท้ายเนี่ยแค่สั่นกระดิ่งเนี่ยสุนัขก็จะน้ำลายไหลโดยที่ยังไม่ได้อาหารเหมือนให้สัญญาณว่าเกิดสิ่งนี้ขึ้นคุณจะได้อาหาร พอเกิดการสั่นกระดิ่งน้ำลายไหลและอาหารยังไม่มา มันเหมือนกับเล่น TikTok มีความสุขเล่น TikTok มีความสุขดังนั้นแค่เห็นโลโก้ TikTok กำลังจะกดสมองคุณจะรู้สึกมีความสุขและคุณก็จะเข้ามาลุ่มหลงอยู่ใน TikTok เป็นระยะเวลานาน ซึ่งขอปิดท้ายครับว่าผมจะรวมสถิติคลิปวิดีโอนะครับที่คนไทยชอบดูในปี 2022 ว่าคอนเทนต์ประเภทไหนที่คนไทยชอบดูคนไทยนี่ชอบดูวิดีโอคอนเทนต์มากเลยนะครับ 94.2 ของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในไทย 94% ดูวิดีโอทุกสัปดาห์นะครับอันดับหนึ่งเราดูอะไรกันครับมิวสิกวิดีโอ 60% 2 วิดีโอตลก 44% 3 เกม 4 ไลฟ์ 5 รีวิวสินค้า 6 กีฬา 7 การเรียน 8 How to 9 Influencer ใน 9 ข้อนี้นะครับ ผมขออนุญาตลบการเรียนกับ How to ออกนะครับแปลว่า 7 ใน 9 คือสิ่งที่คุณดูแล้วคุณมีความสุขไม่ว่าจะเป็นดนตรีตลกเกมขายสินค้าคนที่เขาขายสินค้าดีๆเวลาคุณดูเขารีวิวหรือเขาไลฟ์อ่ะมันจะตลกมันจะสนุกคุณไม่ได้อยากซื้อหรอกแต่ดูไปเดินมาแล้วแบบเพลินโอ้ไม่ได้แล้วฮอร์โมนหลั่งฮอร์โมนหลั่งปุ๊บงั้นต้องรีบสั่งซื้อกดซื้อออเดอร์เลย CF ทันทีนะครับและนี่คือการแกะจิตวิทยาว่าทำไมเราถึง เล่น TikTok แล้วเรารู้สึกว่ามันสนุกมีความสุขเพราะว่ามันเกิดจากสารในสมอง2ตัวนะโดพามีนกับออกซิโตซินนะครับมีความสุขถึงขั้นระดับเดียวกับบ่าวสาวที่แต่งงานน่ะ ดังนั้นคุณจะเสพโซเชียลอะไรก็ตามแต่เนาะขอให้เสพด้วยความระลึกระมัดระวังนะครับว่าคุณกำลังอยู่ในโลกที่อัลกอริทึมทำงานด้านคอนเทนต์ให้คุณชอบ แปลว่ามันอาจจะมีด้านที่คุณไม่ชอบนะแต่บางครั้งคุณจำเป็นต้องรู้เพื่อคุณจะได้เห็นโลกที่มันกว้างมากขึ้นนะครับวันนี้ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก realsmart Academy ขอนำเกร็ดความรู้ดีๆนี้มาฝากหวังว่าจะถูกใจผู้ฟังทุกท่านนะครับ และถ้าอยากให้เรานำคอนเทนต์เรื่องไหนมาเล่าไม่ว่าจะเป็นหนังสือภาพยนตร์หรือเกร็ดความรู้ทางด้านการตลาดหรือว่าเทรนด์นะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปวิดีโอหรือว่าพอดแคสต์นี้ได้เลยนะครับขอตัวไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ